กลับมาอัปเดตตลาดกันต่อนะครับหลังจากจบเดือนสิงหาคมกันไปนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เรียกได้ว่าตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับผมหลังจากที่เขาสามารถที่จะขึ้นมานะครับทดสอบบริเวณ 965 แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านเดิมไปได้ ผมจะมาแชร์ให้ดูว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาผมทำกำไรไปได้เท่าไหร่นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าใครที่เทรด tfex เนี่ยคลิปนี้และซีรีส์นี้นะครับพลาดไม่ได้เลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับถ้าหากว่าเราดูที่กราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นขาลง แต่ในส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการปรับตัวแบบที่เรียกว่า sideway down นะครับผมลงมาเด้งแล้วก็ลงแล้วก็เด้งแล้วก็ลง จนถึงบริเวณวันที่ 16 17 18 19 เนี่ยราคาเนี่ยมีการออกข้างก่อนที่วันที่ 22 เนี่ยจะทำการยิงขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นมาจนถึงวันที่ 31 เนี่ยที่เขาเกิดการทุบแรงๆลงมาแบบนี้นะครับผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยจุดสำคัญสำคัญที่ผมทำกำไรได้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 80 จุดแล้วนะครับผมสำหรับเดือนสิงหา ส่วนในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มี position ที่ผมปิดกำไรไปเพิ่มนะครับก็ตอนนี้บวกประมาณ 87 จุดนะครับผมสำหรับใครที่ทำตามระบบ tfex for Living ของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ากำไรกัน happy กันทั่วหน้านะครับผมขึ้นอยู่กับว่าใครอาจจะทันตรงไหนไม่ทันตรงไหนนะครับผมแต่ยังไงเนี่ยเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ไม่ได้ยากสำหรับการเทรด tfex นะครับถ้าหากว่าใครที่มีระบบที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังกันเลยแล้วกันว่าในส่วนนี้เนี่ยในส่วนที่เราสามารถที่จะทำกำไรได้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ในช็อตสำคัญสำคัญเลยนะครับผมที่ผม run trend ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยคือในส่วนนี้นะครับผมถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปก่อนหน้าเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมมี position นะครับที่ run trend ขึ้นมาแถวแถวบริเวณด้านล่างนี้นะครับผมบริเวณ 928 929 นี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ run ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยออก position นี้ไปหมดแล้วนะครับผมแถวแถวบริเวณนี้บริเวณ 960 เป็นการ take profit ไปตามระบบของเรานะครับผมก็ไม้นี้เนี่ยได้กำไรมาประมาณ 30 จุดนะครับทำให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้พอร์ตในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะได้ performance ที่ดีเลยจากการเทรดของชุดนี้นะครับในส่วนอื่นเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเทรดสั้นนะครับซึ่งในส่วนของการ Scalping ของผมเนี่ยได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าจุดนะครับในเดือนนี้แล้วก็ในส่วนของการ run trend เนี่ยผมได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าจุดเช่นกันนะครับ ซึ่งผมจะขึ้น equity curve ขึ้นไว้บริเวณนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าผมสามารถที่จะทำกำไรได้ในแต่ละพอร์ตประมาณไหน โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จุดตัดสินใจที่สำคัญนะครับที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเข้าไปทำการ short หรือว่าจะปิด position ฝั่ง long เนี่ยนั่นก็คือบริเวณที่ราคาเนี่ยมีการขึ้นมาทดสอบไส้เทียนบริเวณนี้นะครับผมแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ high ใหม่ได้เดี๋ยวผมจะมาตีตรงนี้ให้ดูนะครับว่าราคาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวยังไง เราจะเห็นนะครับว่ารูปแบบราคาเนี่ยมีการขึ้นมาย่อไม่หลุด แล้วก็ทำการยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้ได้นะครับผมแต่มาถึงวันนี้นะครับที่ราคาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยืนบริเวณกรอบนี้ได้ แล้วก็เลือกที่จะหลุดตรงนี้ลงมานะครับผมถ้าหากว่าใครที่เป็นคนเทรดสั้น หรือเป็นคนที่เทรดระบบ Scalping เนี่ยตรงนี้ผมจะชี้ประเด็นให้เห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมีการทำกรอบนะครับในลักษณะที่เรียกว่าเป็น Channel นะครับบริเวณนี้นะครับพอวันที่เขามีการเปิดนะครับราคามีการเปิดตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะยืนได้แล้วก็ถูกทุบลงมา ดังนั้นถ้าหากใครที่มีระบบชัดเจนเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถที่จะพิจารณาเข้าไปเล่น short ได้นะครับผมหรือถ้าหากว่าใครที่มี position ฝั่ง long อยู่ก็เป็นจุดตัดสินใจที่จะปิด long ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งช็อตนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมปิด position ฝั่ง long ที่ผม long ขึ้นมาแถว 928 เนี่ยไปที่บริเวณ 960 นะครับผมไม้นี้เนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยได้กำไรไปกว่า 30 จุดนะครับก็ทำให้เดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพอร์ตผมเนี่ยก็ได้ช็อตนี้เป็นช็อตสำคัญช็อตหนึ่งเลยนะครับผมกำไรที่ผมได้ 80 กว่าจุดในเดือนนี้มาจากช็อตนี้ไปแล้ว 30 จุดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มาจากระบบ Scalping กับระบบ Run Trend ที่คละคละกันไปนะครับผมส่วนแผนนะครับผมที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยเขามีการเบรกโครงสร้างในลักษณะนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องสังเกตต่อมานั่นก็คือ 1. ราคาเนี่ยเขามีการหลุดตรงนี้ลงไปหรือเปล่า ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเป็นกรอบสำคัญนะครับที่ราคาเนี่ยมีการ retest นะครับแล้วก็เด้งขึ้นมีการ test แล้วก็เด้ง test แล้วก็เด้งนะครับในลักษณะนี้นะครับผมจะเรียกตรงนี้ว่าบริเวณ demand zone นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าราคาเนี่ยเขามีการจิ้มจิ้มจิ้มบริเวณนี้แล้วไม่สามารถที่จะยืนได้ บริเวณนี้เนี่ยจะกลายเป็นจุดที่เราสามารถที่จะพิจารณาในการเข้า short ได้นะครับผมแล้วก็กำหนดจุด TP ไปตามระบบนะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม tfex for Living เนี่ยก็จะมีจุดที่ทำกำไรที่ชัดเจนว่าเราจะต้องไปขายตรงไหน เราจะ TP กี่จุดจะอะไรยังไงนะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในคลาสเนี่ยก็ต้อง backtest หรือต้องหาระบบของตัวเองให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทรดมั่วเนี่ยผมรับรองเลยว่าไม่นานเพื่อนๆจะเงินหมดแน่นอนถ้าเพื่อนๆนำเงินเข้ามาเทรด tfex โดยที่เพื่อนๆไม่มีความรู้นะก็ฝากกันไว้ประมาณนี้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเลือกที่จะยืนเหนือบริเวณนี้ได้จุดนี้นะครับจะเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถที่จะพิจารณาเพื่อที่จะเล่น long ไปได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมให้แนวสำคัญเนี่ยที่เป็นจุดสำคัญเลยนั่นก็คือบริเวณ 950 951 จุดนี้เป็นจุดตัดสินใจสำคัญเลยที่ผมจะใช้นะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับผมเช่นกันนะครับในบริเวณด้านบนเนี่ยจุดที่เราจะมองเป็น supply zone สำคัญเนี่ยคือบริเวณ 961 962 บริเวณประมาณนี้นะครับคือถ้าเป็นจุดที่ราคาเขามีการเด้งขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะผ่านได้ จุดนี้ก็จะเป็นกรอบสำคัญที่เราเอาไว้เทรดในฝั่งขาลงกันนั่นเองนะครับผมสำหรับแผนการเทรด tfex ในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายได้ที่ผมได้จากการเทรด tfex ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะนำไป ทำบุญให้กับเด็กด้อยโอกาสนะครับผมแล้วใครที่ลงทะเบียนมานะครับสำหรับคลาส tfex for Living เนี่ยก็เจอกันวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับต้องบอกว่ามันแน่นอนแล้วก็ดุเด็ดเผ็ดเดือดแน่นอนนะครับผมคลาสนี้ถ้าหากใครอยากที่จะเทรดเป็นอาชีพจริงๆ พลาดไม่ได้เลยนะครับผมทักแอดมินเข้ามานะครับผมแล้วเจอกันในคลาส tfex for Living รับรองได้เลยว่าการเทรด tfex ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับมาอยู่ข้างผู้ชนะด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ